นู่นครับลำธารเล่นขี่ม้าไล่เมืองนะครับ ป้าป้าเหนื่อยแล้วครับป้าป้า ลมแรงนะครับเสียงเข้าไมค์หน่อยครับลมแรง กองเชียร์ครับกองเชียร์
ไปแล้วไปแล้ว
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม รถอุ้มมาเหนื่อยไหมครับ อันนี้อะไรเล่นขี่ควายเหรอ ไหนขอดูขี้ควายหน่อยนะ เรามาเรามาดูขี้ควายครับขี้ควายนี่ควายตัวนี้ขี้นะมาดูนะ <laughs> แหมดูขี้ควายดิขี้ควายครับเนี่ยเมื่อกี้ขี้ขี้ควายขี้ตรงนี้ครับ นี่ครับขี้ควายครับ เหนื่อยครับหนักหนักหนัก ไปแล้วครับไปแล้วย้อนแสงหน่อยมืด นี่เล่นพักใหญ่นะลำธารอ่ะ วันนี้ ยกทีมมาตรงนี้เลยครับแฟนคลับป้าป้าครับ ถือสองอันเลยดินจาเต่าอ่ะกระบอง
ขาอ่อนแล้ว
ขาอ่อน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  ไปไหนไปไหนลำธารไปไหน ลงบ่อดูหัวทิ่มแอม รอ ลงน้ำเหรอลูก
ค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ค่อยๆเดินครับ
เออเก่ง
นี่ทางวิบากครับฝึกทางวิบากวันนี้
เมื่อกี้ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม
หัวทิ่มเหรอกุ๊กกุ๊กกุ๊กเลยเหรอ ไหนเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันลูกถ่ายมาดูใหม่อีกรอบสิ <laughs>
แม่ แม่
ไม้แหลมหรือไม้ ทิ่มพุง โหลงไปนี่เหวเลยนะลำธารนะ
ไปปะ มาแนนไปแล้ว
ไปวิ่งไปหาป้าป้านู่นป้าป้า อากาศดีนะครับเย็นๆถ้าไม่ออกเป็นไงแม่ลำธารเนี่ย
อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่สุขเลยนะต้องออกนะตอนเย็นนะ
ซาน
ฟุ้งซ่านเลย
เกรี้ยวกราด
เกลียวกราด
ต้องมาปลดปล่อยอารมณ์
กระทุ่มแล้วน่ะพระจันทร์ขึ้นแล้วครับข้างหลังเนี่ย
เฮ้ยสว่างอ่ะ
ลำธาร อารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดีครับ หน้าร้อนนะครับ จะทุ่มนึงแล้วยังไอ้นี่อยู่เลยครับ แสงอยู่เลย หน้าหนาวนี่ห้าโมงเย็นก็มืดจะเตือนะ อืม เดี๋ยวหน้าหนาวลำธารจะมีเวลาเล่นสั้นแล้วนะลำธาร ไปแล้วครับ ลงหญ้าเข้าดงเข้าพงเข้าไผ่ เป็นหมอยาครับเก็บสมุนไพรครับแหมมีกระบองอายาสิทธิ์ เดี๋ยวเจองู <laughs> เดี๋ยวเจองูไอ้เห่าเยอะแถวนี้ลำธาร ไอ้เห่าเยอะดงไอ้เห่าเลยนะ ไปแล้วครับหนุนพระจันทร์ขึ้นแล้วจะมืดแล้ว เร็วจะปิดคลิปแล้วลำธาร บ๊ายบายแฟนคลับหน่อยครับ เร็วบ๊ายบายแฟนคลับหน่อยบ๊ายบายครับไปไม่สนใจเลยเล่นยานไปแล้วเอ้ยเอ้ย ปิดคลิปแค่นี้นะลำธาร